สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงนะคะ ของคนที่เกิดในปีนักษัตริย์ปีมะเมียนะขอโทษค่ะ ปีมะแมค่ะ ประจำเดือนพฤศจิกายน พศ 2566 นะคะ การดูดวงวันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมนะคะไพ่ของหมอจะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ ขอให้ท่านรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอหรือเป็นค่าครูให้หมอสักนิดนึงนะคะ เม้นรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ลูกดวงนะ ขอให้ลูกดวงทำสมาธิตั้งจิตอธิษฐานเอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดทุกครั้ง ขอให้บอกกล่าวครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสังขารของคุณและร่างกายนะคะ ขอให้ไพ่ของหมอเปิดออกมาด้วยความแม่นยำขอให้ครูบาอาจารย์ของหมอดึงดูดแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ไปเนาะ มาอธิษฐานจิตกันเลยนะคะ ขอหมอเปิดไพ่สักครู่นะ เรามาดูกันเลยค่ะ ในด้านพื้นฐานนะคะ ที่หมอบอกเนาะจะมีการดูดวงในด้านการงานการเงินชีวิตครอบครัว คนที่มีคู่คนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ด้านสุขภาพโชคลาภนะคะ ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในด้านใดบ้างในเดือนนี้นะคะ ของคนที่เกิดปีมะแมนะคะ เรามาดูกันเลย ไพ่ขึ้นมาค่อนข้างสวยงามมากเลยในเดือนนี้ โอกาสประสบความสำเร็จนะคะ ใครถ้าเกิดรองานนะคะ ที่ไป บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้หรือว่าอธิษฐานจิตไว้นะคะ งานที่ใหม่หรือว่าการประเดิมงานอะไรต่างๆเนี่ยคุณมีโอกาสได้งานในสิ่งที่คุณมุ่งหวังนะคะ โอกาสประสบความสำเร็จสูงเลยนะ คุณมีพระเกศปกปักรักษาคุ้มครองอยู่นะคะ แล้วก็องค์พ่อพระศิวะนะคะ ถ้าเกิดใครมีใครบอกกล่าวหรือพระแม่โพธิ์ศพที่คุณเคยไปบูชาไว้นะคะ สิ่งที่หมอบอกนะ รวมถึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ที่คุณเคารพนับถืออยู่ที่บ้านอยู่แล้ว สิ่งที่หมอบอกไม่ว่าจะเป็นพระภูมิ พระพรหมสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ตัวที่บ้านเราเนี่ยเคารพบูชาหรือการกราบไหว้อยู่ประจำของเราเนี่ยเราจะอาจจะมีการมองเห็นภาพ หรือว่าการจินตนาการในด้านการทำงานอะไรใหม่ๆ ที่จะมีโปรเจกต์เกิดขึ้นในเร็ววันนี้นะคะ มันอาจจะเกิดขึ้นภายใน 3 เดือน 7 เดือนนะ สิ่งที่หมอบอก โอกาสที่จะประสบความสำเร็จในด้านงานเนี่ยคุณมีโอกาสสูงเลยสิ่งที่หมอบอกนะคะ มีอะไรที่เรารู้สึกว่าเราทำไม่ได้เราไม่สบายใจขัดเคืองใจเราไปไหว้หรือนั่งสมาธิต่อองค์ท่าน หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือเนี่ยคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จหมด มันจะมีไฟในเดือนนี้คิดอยากทำอะไรมันจะมีการสิ่งที่ดีๆ คนที่คิดร้ายป้ายสีเราเขาจะแพ้ภัยตัวเองนะคะ สิ่งที่หมอบอก ต่อให้ใครมองว่าเราทำงานอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นช่างหัวเขาที่หมอบอกนะคะ คุณคิดดีทำดีสิ่งดีๆมันจะเข้ามาเอง มันจะเป็นเกราะกำบังป้องกันภัยสิ่งที่มันไม่ดีนะคะ ใครที่กราบไหว้องค์พญานาคหรือปู่เนี่ยปู่พญานาคย่าพญานาคทุกพระองค์เลยทุกตระกูลที่หมอบอกเนี่ยบอกกล่าวหรือสื่อท่านอาจจะมาสื่อบอกในเรื่องการงานที่เราขอด้านการงานจะโอกาสประสบความสำเร็จสูงนะคะ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับด้าน โลกโซเชียลออนไลน์หรือการขนส่งเนี่ยสิ่งที่หมอบอกในเดือนนี้จะกระตุ้นยอดขายการเงินได้ดีขึ้น หรือว่าการคมนาคมเนี่ยอะไรที่มันติดขัดในเดือนที่ผ่านมาเดือนนี้คุณจะคล่องตัวทั้งหมดสิ่งที่หมอบอกมันเป็นไปได้สูง และมีโอกาสประสบความสำเร็จ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานหมอจะแนะนำอีกอย่างหนึ่งเราไม่ต้องไปไหว้ที่อื่นไกลไหว้พ่อแม่หรือพระในบ้านแล้วก่อน อย่างกรณีที่ท่านเสียชีวิตเนี่ย ไปจุดธูปอธิษฐานจิตขอพรท่านในเรื่องการงานการเงินได้ปัญหาอุปสรรคที่เราเป็นอยู่นะคะจากร้ายมันจะกลายเป็นดีทันทีหรือเราสวดมนต์ไหว้พระอุทิศบารมีของเราในการทำบุญให้พ่อแม่บิดามารดาที่เสียชีวิตล่วงลับไปแล้ว หรือทำ ใส่บาตรพระให้ท่านนะคะ กับข้าวอาหารที่ท่านชอบขนมน้ำนะคะ อย่าขาดเนาะสิ่งที่หมอบอกและสิ่งดีๆจะเข้ามาค่ะ มาดูในด้านของครอบครัวในเดือนนี้นะคะ อาจจะมีการเข้าใจอะไรกันมากขึ้น ลึกซึ้งหรือว่ามีการ ตบปากรับคำจะช่วยเหลือจุนเจือในเรื่องของ จะเป็นของขวัญของกำนันนะคะ หรือว่าเคยบอกแฟนบอกสามีบอกภรรยาไว้ว่าจะดูที่ดูทางให้หรือเปลี่ยนยวดยานพาหนะ มันจะเป็นกระเป๋าอ c เซสซอรี่หรือว่าเป็นทองหยองอะไรเงี้ยให้ก็ได้ในเดือนนี้คุณอาจจะมีของกำนันของดีๆติดไม้ติดมือให้สามีหรือภรรยาได้จะไปในทิศทางที่ดี ความสงบร่มเย็นนะในครอบครัวค่อนข้างจะเป็นสุขนะคะ ในเดือนนี้อาจจะมีอารมณ์ ทะเลนทะลึ่งกันบ้างพูดจาอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็ยังรักกันไม่ไปไหนเนาะสิ่งที่หมอบอกอาจจะมีอารมณ์ขัดใจกันบ้างบางเวลาเวลาโมโหไม่พอใจนะคะ แต่ก็ไม่ได้ทิ้งกันไปไหนไกลเนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะ มาดูในด้านของคนที่โสดสนิทนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดด้านคนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในเดือนนี้ คุณมองหา แนวทางใหม่ๆ ในการแต่งเนื้อแต่งตัวหรือการดูแลตัวเอง support ตัวเองค่ะ หรือว่าเอาโลกโซเชียลออนไลน์มาเป็นสื่อในการแสดงออกหรือการหาคู่ก็ได้ในเดือนนี้เพราะคุณโอกาสมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามหรือเพศเดียวกัน อาจจะมีทั้งเพศตรงข้ามและเพศเดียวกันเข้ามาชอบมาจีบก็ได้ หญิงรักหญิงชายรักชายเนี่ยโอกาสจะสูงในเดือนนี้นะคะ ขอให้คุณดูดีๆ ไม่ต้องรีบร้อนในความรัก ถ้าเกิดคุณใจเย็นรักตัวเองอะสิ่งดีๆมันจะวิ่งเข้ามาหาเราเองโดยที่เราไม่ต้องวิ่งตามให้เหนื่อยหรือร้องขอเหมือนคนที่อดีตของเราที่ผ่านมานะคะทำแล้วเจ็บช้ำมากเนาะเจ็บแล้วเราต้องจำสิ่งที่หมอบอกนะคะ มาดูสำหรับคนที่โสดสนิทในเดือนนี้นะคะ มีคนนะคะเข้ามาติดต่อทาบทามหรือว่าขอขายขนมจีบกับคุณคุณมีโอกาสที่จะชอบคอชอบใจเขาได้ แต่คุณเป็นคนที่ ใจจริงกลัวๆกล้าๆนะคะ ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง การแต่งเนื้อแต่งตัวอาจจะมีความเขินอายเก้ๆกังๆบ้าง ถ้าเกิดเขานัดเดทหรืออะไรเงี้ย ดูในไลฟ์สไตล์ในแบบที่เราชอบหรือดูใน YouTube ก็ได้ที่หมอบอกการแต่งหน้าการแต่งตัวมันจะได้เข้ากับบุคลิกเรานะคะ มันจะได้เพิ่มเสริมความมั่นใจในการออกเดทนะคะ เดือนนี้ถ้าเกิดมีการออกเดทจริงๆ ก็ขอให้สมปรารถนาและขอให้เจอคู่ที่ใช่ศีลเสมอกันเนาะสำหรับคนที่โสดสนิทค่ะ มาดูในด้านของ โชคลาภนะคะ โชคลาภอาจจะได้มาจากปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ที่สิ่งที่หมอบอกนะคะ หรือพระราหูก็ได้บางคนบางกรณีที่ไปกราบไหว้บูชาองค์พญานาคนะคะ ทุกพระองค์เลยเช่นกัน อาจจะมีโชคลาภติดมาจากสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราไป หรือว่าการท่องเที่ยวหรือว่าการที่เราบูชาท่านอยู่ในบ้านแล้ว เราอาจจะได้เลขมาจากตรงนี้โดยตรง หรือการจุดธูปจากเลขก็ได้นะคะ ที่ขอพรท่านมีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะ อาจจะมีการปลดหนี้หมดสินภาระได้เพราะการกระทำการตั้งใจทำมาหากินของเรานะคะ คุณมีโอกาสโชคดี ฟ้าเปิดฟ้าดินประทานพรนะคะ ถ้าเกิดใครคิดดีทำดีสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติอยู่แล้วกรวดน้ำให้เจ้าที่เจ้าทางดีๆช่วงเนี้ยเดือนนี้มีโอกาสสมหวังถ้ามีโอกาสเขามีงานกฐิน งานผ้าป่างานอะไรอย่างเงี้ยคุณเสริมช่วยทำบุญทำทานไปเลยค่ะ5 บาท10 บาท100 200ช่วยได้ตามอัธยาศัยของเรานะคะ คุณคิดดีปฏิบัติดีคุณจะได้บุญทานตรงนี้แล้วมันจะเป็นโชคลาภกลับมาหาคุณนะคะ หรือเราไปติดต่อสื่อสารการงานค้าขายธุรกิจของเราอาจจะประสบความสำเร็จผ่านก็ได้สิ่งที่หมอบอกโปรเจกต์ของเรานะคะ มาดูในด้านของอุบัติเหตุระวังนะคะ ฟืนไฟความร้อนทุกชนิดในช่วงเดือนนี้นะคะ ระวังเล็กๆน้อยๆ เขาเรียกอะไรนะ เกี่ยวกับพวก โต๊ะเก้าอี้อะค่ะรถก็ได้ที่หมอบอกมอเตอร์ไซค์บางทีบางคนขับจักรยานปั่นจักรยานเนี่ยมีโอกาสไปล้มไปลื่นล้มได้ให้ระวังด้านหัวเข่าข้อเข่าถลอกนะคะ หรือข้อมือฝ่ามือเนาะที่หมอเน้นย้ำหรือระวังไว้นะคะ การดูดวงของหมอเป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ ขอให้ท่านรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ ก่อนจะไปรับชม ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญสมหวังคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมปรารถนาเจอคู่ดีศีลเสมอกันเข้ามาได้สวมแหวนแต่งงานจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายทั้งไทยและต่างประเทศนะคะ ใครที่หวังรักทางไกลก็ขอให้เจอรักต่างแดนโดยเร็ววันนะคะ หมออนุโมทนาบุญด้วยค่ะ บุญรักษาขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ